Disco, I'm blood, I'm into that, I'm good to go, I'm down, you know I love.
Hi guys, welcome back again to my Choose to Shine channel. วันนี้นะคะแอดภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้ทำคลิปนี้นะ หลังจากที่แฟนๆ Choose to Shine Channel ขอมาหลายครั้งและให้แอดมินเนี่ยสอนภาษาจากวง BTS บ้างนะคะแอดก็เลยไปหาข้อมูลเพื่อมาทำวิดีโอค่ะ แต่ว่าหาไปหามายิ่งขุดคุยข้อมูลยิ่งฟังยิ่งหลงรักค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้แอดจะมาแชร์เทคนิคเรียนภาษายังไงไม่ให้น่าเบื่อจาก JiminBTS กันค่ะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่หนุ่มๆวง BTS ได้ไปโปรโมทเพลง โปรโมทวงในแถบอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะแน่นอนแหละนะว่าการก้าวไปสู่จุดนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษหนักมากเหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยเราเรามักจะเห็นกันอยู่บ่อยๆว่า ไม่ว่าจะออกรายการไหน leader ของวงอย่าง อาร์ เอ็ม เนี่ยคะหรือคิมนัมจุน จะคอยรับหน้าที่หลักในการเป็นคนกลางนะ คอยสื่อสาร English Korean อยู่เสมอเนี่ยคะทีนี้เพื่อไม่ให้ อาร์ เอ็ม ต้องรับบทล่ามหนักจนเกินไปนะคะสมาชิกทุกคนในวงเนี่ยก็เลยตั้งใจฝึกภาษาอังกฤษกันมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะหนุ่มจีมินนี่นะคะเขาก็เลยพูดถึงความรู้สึกของตัวเองนะว่า leader ของเราได้ทำงานอย่างหนัก ในการทำหน้าที่สื่อสารภาษาอังกฤษ ทั้งสื่อสารกับแฟนๆ แล้วก็คอยเป็นล่ามให้กับสมาชิกในวงนะ ดังนั้นผมก็เลยอยากช่วยแบ่งเบาภาระของเขาให้มากที่สุดอุ้ยหนุ่ม อาร์ เอ็ม เนี่ยค่ะจึงเล่าถึงความประทับใจที่เห็นจีมินนะฝึกภาษาหนักมากนะ เขาก็เลยเล่าค่ะว่า ผมเห็นจีมินตั้งใจเรียนภาษาเป็นอย่างมาก ตลอดระยะเวลาที่อยู่บนเครื่องบิน ระหว่างการเดินทางจากบราซิลไปลอนดอน ทั้งที่เขาก็เรียนภาษามาพอสมควรแล้ว สามารถนอนพักเอาแรงบนเครื่องได้ แต่ว่าเขาก็กลับตั้งใจฝึกภาษาอังกฤษจนกระทั่งเครื่องบินลงจอด ผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก นี่นะคะ ทางด้านจีมินค่ะ ก็เลยเผยเคล็ดลับว่า ระหว่างที่อยู่บนเครื่องบิน ผมดูแอนิเมชันภาษาอังกฤษโดยไม่เปิดซับไตเติลเลย เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับเนื้อหาของเรื่องให้ได้ด้วยตัวเอง หลังจากนั้นก็เขียนแต่ละประโยคออกมาเป็นลำดับตามความถูกต้อง แล้วก็ศึกษาคำศัพท์กับรูปประโยคเหล่านั้นด้วยการถาม อาร์ เอ็ม ในส่วนที่ผมไม่สามารถทำความเข้าใจเองได้ อันนี้คือแบบว่าแอดคือว้าวมากเลยนะคะจุดนี้นี่นะคะที่แอดปลื้มปริ่มหลงรักแล้วก็ชอบมากเลยนะคะคือฝึกเองก่อนดูรูปประโยคก่อน ส่วนไอ้ที่เรียกว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยถามคนที่เขาเก่งกว่านะ นั่นแหละค่ะคือประเด็นหลักค่ะ อยากให้เพื่อนลองฝึกกันแบบนี้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นฝึกจากหนังจากการฟังเพลงจากการดูการ์ตูนนะคะจะอะไรก็ได้นะ จากสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ วิธีแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่เครียดแถมยังสนุกกับทุกกระบวนการเรียนรู้อีกด้วยค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆฝึกแล้วจะติดขัดอะไรตรงไหนยังไงเนี่ยคะก็ว่าถามแอดได้ในส่วนที่ไม่เข้าใจเนี่ยแอดยินดีให้ความช่วยเหลือเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์อะไรใดๆนะคะก็อย่าลืมแชร์แชร์แชร์ออกไปเยอะเลยนะคะแชร์ไปให้เยอะๆเลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะจากกันอีกแล้วนะ Thanks for watching. I am Natasha from Choose to Shine channel.
It's just night. Watch me bring the fire, set the night light.